สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับ เช้านี้เราจะพาทุกท่านไปเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดของอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิง ที่เพิ่งประกาศโดย FIVB เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะทีมจากทวีปเอเชียที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ใครขยับขึ้น ใครร่วง และทีมไทยของเรายังอยู่ในจุดไหนของโลก หาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ อันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ เป็นใครไม่ได้นอกจากจีน ซึ่งอันดับโลกนะครับ พี่ใหญ่ของเราอยู่ในลำดับ ห้า จีนนะครับยังคงเป็นขาใหญ่ของเอเชีย และติด top five ของโลกแบบเหนียวแน่นนะครับ แม้ว่าช่วงหลังจะมีการถ่ายเลือดผู้เล่น แต่พวกเธอนะครับยังมีระบบทีมที่แข็งแกร่ง และมีแนวรุกระดับโลกนะครับคอยแบกไว้ตลอด เรามาต่อกันด้วยอันดับสองของเอเชีย อันดับโลกที่ เจ็ด นะครับ ไม่ใช่ทีมไหนครับ ญี่ปุ่นมี สามร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด คะแนน ความสม่ำเสมอครับคือหัวใจของทีมแดนอาทิตย์อุทัย ทีมชุดนี้นะครับยังยึดหลักระบบเกมรับเหนียวแน่นและการเล่นเป็นทีม พวกเธอคือตัวเต็งในทุกทัวร์นาเมนต์ที่ลงแข่ง ลำดับ สาม ของเอเชียคือไทยนะครับ ลำดับโลกอยู่ที่ สิบสาม มี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง คะแนนนะครับ แม้ไม่ขยับอันดับนะครับ แต่ว่าทีมไทยยังคงยึดหัวตารางของเอเชียได้อย่างสง่างาม ลำดับ สี่ ของเอเชียครับ คาซัคสถาน ลำดับโลกอยู่ที่ลำดับ สามสิบเอ็ด นะครับ อันดับขยับพุ่งขึ้น หนึ่ง อันดับ ทีมจากเอเชียกลางนะครับ ค่อยๆกลับมามีบทบาทในระดับนานาชาติ ฟอร์มเริ่มกระเตื้องและเก็บแต้มจากทัวร์นาเมนต์รองได้ดี ลำดับ ห้า เอเชียนะครับ ไม่ใช่ทีมไหนนะครับ เพื่อนบ้านของเราเวียดนามนะครับ อันดับ สามสิบสอง ของโลก ขยับขึ้นมา หนึ่ง อันดับนะครับ ถือว่าเป็นปีทองของเวียดนามนะครับ ยังไม่หยุดทีมสาวเวียดโชว์พลังสาวนะครับ ขึ้นเบียด top five ของเอเชียได้แบบสมน้ำสมเนื้อ โดยเฉพาะผลงานใน เอ วี ซี และ ซีเกม ลำดับ หก เอเชียครับ เกาหลีใต้ อันดับ สามสิบห้า ของโลกนะครับ อันดับขยับขึ้นมา สอง อันดับ แม้จะอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนรุ่นนะครับ แต่ว่าโค้ชใหม่และระบบทีมแบบบูรณาการ ทำให้พวกเธอกลับมาได้ไวนะครับ เกาหลีเริ่มสะสมคะแนนจากการชนะทีมอันดับใกล้เคียงกันอย่างต่อเนื่อง เบอร์ เจ็ด เอเชียนะครับ อันดับ สี่สิบห้า ของโลกขยับขึ้นมา สอง อันดับนะครับ ทีมนี้ไม่เคยหายไปจากแถวหน้าของเอเชียครับ ทีมไต้หวัน แม้จะไม่ดังเท่ากับญี่ปุ่นหรือไทย แต่มีความแข็งแกร่งด้านเทคนิค และพลังเกมเร็วที่ไม่ควรมองข้าม ลำดับ แปด ฟิลิปปินส์นะครับ อันดับ ห้าสิบสอง ของโลกขยับขึ้นมา หก อันดับนะครับ เซอร์ไพรส์สุดในรอบนี้ ทีมฟิลิปปินส์ขยับแรงถึง หก อันดับนะครับ อาจเป็นเพราะการลงทุนลีกอาชีพ และการดึงตัวผู้เล่นลูกครึ่งมาร่วมทีมนะครับ สร้างผลลัพธ์ทันตา เบอร์ เก้า เอเชียนะครับ อันดับ ห้าสิบสาม ของโลก อันดับพุ่งมา หก อันดับ ทีมนี้อินเดียนะครับ ทีมอินเดียพัฒนาแบบเงียบๆแต่ต่อเนื่อง ใช้โครงการระดับพัฒนาเยาวชนที่ต่อเนื่อง กับการลงแข่งในอีเวนต์ระดับทวีปอย่างสม่ำเสมอ เรามาดูอันดับ สิบ นะครับ อินโดนีเซีย เอเชียอยู่ลำดับ สิบ นะครับ แต่ว่าอันดับโลกอยู่ที่ ห้าสิบสี่ อินโดนีเซียมีคะแนนคงที่นะครับ แม้อันดับโลกยังไม่ขยับ แต่ก็เป็นทีมที่มีแฟนคลับหนาแน่น และมีดาวรุ่งเกิดใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ ปีนี้พวกเธออาจยังไม่พุ่ง แต่อนาคตดูดีแน่นอนนะครับ อินโดนีเซียมีโค้ชใหญ่คือไทยนะครับ กุมบังเหียน อันดับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นะครับ ออสเตรเลีย อิหร่าน สิงคโปร์ และฮ่องกง แม้จะอยู่ในโซนล่างนะครับ แต่ สี่ ชาตินี้ก็ขยับขึ้นมาทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะออสเตรเลียที่ขึ้นถึง หก อันดับนะครับ แสดงให้เห็นว่าภูมิภาคเอเชียกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงโลก ไทยยังแข็งแกร่งนะครับ แต่ต้องระวังเวียดนามที่กำลังไล่มา การพัฒนาของชาติอย่างฟิลิปปินส์และอินเดียนะครับ บ่งบอกถึงอนาคตที่เปลี่ยนได้ การแข่งขันในระดับเอเชียกำลังเข้มข้นกว่าที่เคยนะครับและการขยับเพียง หนึ่งถึงสอง อันดับนะครับ อาจหมายถึงโอกาสไปโอลิมปิกหรือว่าวอลเลย์บอลเวิลด์แชมเปี้ยนชิพ และนี่ก็คือบทสรุปอันดับวอลเลย์บอลหญิงจากฝั่งเอเชียนะครับ ที่ล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงหลายทีม โดยเฉพาะทีมที่ไต่อันดับขึ้นแรงอย่างเวียดนามฟิลิปปินส์และอินเดียนะครับ ส่วนทีมไทยเรายังคงยึดอันดับ สาม ของเอเชียได้แบบมั่นคงและแข็งแกร่ง แต่การรักษาอันดับนี้นะครับต้องมีผลงานต่อเนื่องในการแข่งขันระดับโลกแฟนวอลเลย์บอลไทยนะครับ อย่าลืมติดตามและส่งแรงใจให้กับทัพสาวไทยในรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะเปิดฉากเร็วๆนี้ มาถึงอันดับโลกอันดับเอเชียนะครับ วอลเลย์บอลชายเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอัปเดตเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันดับหนึ่ง ญี่ปุ่น อันดับหก ของโลกนะครับ มีคะแนน สามร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งสอง คะแนน ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งเอเชียนะครับ และเป็นขาประจำท็อป สิบ ของโลกญี่ปุ่นคือชาติเดียวจากเอเชียนะครับที่มีระบบการเล่นแบบครบเครื่อง ทั้งเกมรุกและรับมีวินัยสูงนะครับ และทีมชาติชุดใหญ่ มีประสบการณ์ระดับโลก ฟอร์มของพวกเขาในปี สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า นะครับยังคงเส้นคงวา โดยเฉพาะในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกและชิงแชมป์เอเชีย เบอร์สองครับ อิหร่าน อันดับ สิบห้า ของโลกมี หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด คะแนน แม้รั้งอันดับสองของเอเชียนะครับ แต่ยังตามญี่ปุ่นห่างหลายแต้มอิหร่านนะครับเคยเป็นทีมที่ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นมากที่สุด แต่ช่วงหลังนะครับประสบปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลัก ทำให้ผลงานในรายการใหญ่สะดุดนะครับ อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นทีมที่แข็งของเอเชียที่มักทะลุถึงรอบ แปด ทีมโลกได้บ่อยครั้ง อันดับสามครับกาตาร์อันดับ ยี่สิบเอ็ด โลกคะแนนสะสม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่หก คะแนนนะครับ ความแข็งแกร่งจากโครงสร้างทีมลูกครึ่ง และลีกอาชีพที่เติบโตเร็วกาตาร์ก้าวขึ้นมาเป็นขาประจำท็อป สาม เอเชียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ด้วยการลงทุนดึงโค้ชต่างชาติและผู้เล่นจากหลายเชื้อชาติ มาผสมกับโครงสร้างพื้นฐานแข็งแกร่งในลีกภายในประเทศ อันดับ สี่ จีนนะครับ อันดับ ยี่สิบสี่ โลกคะแนน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์สอง คะแนน เริ่มฟื้นคืนฟอร์มหลังจากตกจากกลุ่มหัวแถวหลายปีนะครับทีมชายจีนเคยเป็นทีมท็อปในอดีตนะครับแต่ช่วงหลังหายไปจากเวทีโลกค่อนข้างนานตอนนี้เริ่มกลับมาไต่อันดับและมีนักกีฬารุ่นใหม่นะครับที่ได้รับโอกาสมากขึ้นโดยเฉพาะในรายการ เอ วี ซี และ World Cup รอบคัดเลือก ลำดับต่อมานะครับลำดับห้าเอเชียเกาหลีใต้นะครับ อันดับโลกอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดคะแนนสะสมครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสี่แปด คะแนน ระบบยังดีนะครับแต่ขาดความคมในการเจอทีมใหญ่เกาหลีใต้นะครับยังเป็นทีมที่มีสปีดเกมสูงและใช้เทคนิคในการเอาชนะทีมที่ตัวใหญ่กว่า แต่ปัญหาคือความสม่ำเสมอและการขาดผู้เล่นหัวเสานะครับที่มีพลังในระดับโลกทำให้นะครับยังไม่สามารถขยับขึ้นติดท็อปยี่สิบของโลกได้เบอร์หกเอเชียครับออสเตรเลียอันดับสามสิบสามของโลกนะครับคะแนน หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหกหนึ่ง ขยับขึ้นสองอันดับนะครับยังอยู่ในช่วงปรับทีมใหม่แต่มีศักยภาพขยับขึ้นสูงได้อีก ออสเตรเลียเป็นทีมจากโซนโอเชียเนียที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับและได้รับเชิญทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอยู่บ่อยครั้งการขยับขึ้นสองอันดับในรอบนี้นะครับสะท้อนถึงแนวโน้มเชิงบวกของทีม เบอร์เจ็ดเอเชียครับไต้หวันอันดับสี่สิบห้าของโลกนะครับคะแนน แปดสิบเอ็ดจุดสองสอง คะแนนเป็นทีมเล็กนะครับที่เริ่มเก็บคะแนนจากการแข่งขันระดับภูมิภาคแม้จะไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับแต่ไต้หวันก็มีรูปแบบการเล่นที่รวดเร็ว นะครับและเก็บแต้มจากรายการระดับรองได้สม่ำเสมอขยับขึ้นสองอันดับครับสำหรับไต้หวัน หมายเลขแปดนะครับของเอเชียครับปากีสถานลำดับสี่สิบหกของโลกนะครับคะแนน แปดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง อันดับขยับขึ้นสองนะครับไต่อันดับช้าแต่มั่นคง แม้จะไม่ค่อยมีชื่อในระดับโลกนะครับแต่ว่าปากีสถานคือหนึ่งในทีมที่เล่นกันเป็นระบบนะครับและเน้นแข่งขันในเอเชียตะวันตกและโซนกลางเพื่อสะสมคะแนน หมายเลขเก้าอินโดนีเซียนะครับอันดับห้าสิบเอ็ดของโลกคะแนน ห้าสิบเก้าจุดสองเก้า ขยับขึ้นสามอันดับนะครับ กำลังมาแรงในภูมิภาคอาเซียน อินโดนีเซียนะครับมีฐานแฟนคลับวอลเลย์บอลจำนวนมากและระบบลีกชายภายในประเทศนะครับที่เติบโตเร็วการไต่ขึ้นสามอันดับในรอบนี้ สะท้อนถึงการลงทุนที่เริ่มได้ผล เบอร์สิบนะครับเวียดนามลำดับห้าสิบสองของโลกนะครับคะแนน ห้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ขยับขึ้นสามอันดับนะครับน่าจับตามองอย่างมากในปีนี้แม้ทีมชายนะครับจะยังคงตามหลังทีมหญิงอยู่หลายช่วงตัวแต่ก็เริ่มมีพัฒนาการและสร้างเซอร์ไพรส์ในศึก เอ วี ซี หลายครั้ง เบอร์สิบเอ็ดครับคาซัคสถานอันดับห้าสิบสามของโลกนะครับคะแนน ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหก ขึ้นมาสามอันดับ อีกหนึ่งทีมจากเอเชียกลางนะครับที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโครงสร้างผู้เล่นของคาซัคสถานนะครับมีความแข็งแกร่งทางกายภาพแต่ยังต้องพัฒนาเรื่องสปีดเกม เบอร์สิบสองนะครับฟิลิปปินส์อันดับห้าสิบหกของโลกนะครับมีคะแนน สี่สิบหกจ จุดหกเก้า ขยับขึ้นมา แปด อันดับนะครับไต่ขึ้นแรงที่สุดในรอบนี้ฟิลิปปินส์ทำผลงานดีมากนะครับโดยเฉพาะซีเกมกับการแข่งขันกับทีมในกลุ่มอาเซียนทำให้คะแนนสะสมเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเบอร์ สิบสาม นะครับไทย อันดับ ห้าสิบเจ็ด ของโลกนะครับมีคะแนน สี่สิบหกจุดสี่สาม คะแนนขยับขึ้นมา แปด อันดับนะครับปีนี้น่าภูมิใจของทีมชายไทยนะครับจากอันดับรองบ๊วยเมื่อปีก่อนนะครับปีนี้ขยับขึ้นมา แปด อันดับเป็นผลงานที่น่าชื่นชมนะครับแม้จะยังห่างกลุ่มท็อป สี่สิบ โลกนะครับแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีของการพัฒนาอย่างมั่นคงในระดับภูมิภาคและระดับเอเชียเบอร์ สิบสี่ บาเรนนะครับอันดับ ห้าสิบแปด ของโลกคะแนน สี่สิบสามจุดหนึ่งสอง นะครับขยับขึ้นมา สิบ อันดับทีมที่ไต่แรงที่สุดในเอเชียรอบนี้โดยผลงานดีในศึกชิงแชมป์อาหรับและการแข่งขันโซนตะวันออกนะครับทำให้บาเรนนะครับไต่อันดับโลกขึ้นถึง สิบ ขั้นถือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในรอบนี้สรุปแนวโน้มนะครับญี่ปุ่นและอิหร่านยังคงเป็นตัวเต็งของเอเชียกลุ่มกลางอย่างกาตาร์จีนเกาหลีใต้เริ่มเบียดขยับเข้าใกล้ท็อป ยี่สิบ นะครับอาเซียนมาแรงโดยเฉพาะไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามการพัฒนาในแต่ละประเทศเริ่มเห็นผลได้อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะทีมที่มีลีกภายในประเทศเข้มแข็งคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากทุกๆท่าน หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดังนะครับเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารในวงการวอลเลย์บอล และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ